เอ๊ะเรากลับไปใน map Pet Sim ต่อทุกคนผ่านมาประมาณ1วันแล้ว พี่บอกตรงว่าพี่สุ่มคิวไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งอะทั้งรหัสหลักแล้วก็รหัสรองด้วยคือ <sighs> แย่มากคิวในตู้นี้ก็คือสุ่มยากมากทุกคนเป็นเจ้ามัสเมโล่ใช่ไหม แล้วก็มีไทนิกหนึ่งตัวแต่ว่าไทนิกตอนนี้คือออกไปแล้วทั้งหมดประมาณ300กว่าตัวทุกคน แล้วก็ไทนิกตรงนี้ออกไปแล้วทั้งหมดประมาณ200กว่าตัว คือ ตู้นั้นสุ่มยากนะตู้นี้แม่งสุ่มยากกว่าทุกคนมีน้องคนนึงนะคือเขาสุ่มไอ้ฮิวนี้ได้แล้วอะไอตอนอัปเดตมาใหม่ๆอะคือแบบสุ่มได้ไงวะคือแม่งสุ่มโคตรยากอะเป็นไปได้ไงวะจะบอกว่าสุ่มยากขนาดนั้นมันก็คงจะไม่ใช่แต่ว่ามัน คือตัวนี้มัน 100% ไงคือมันดึงดวงทุกคนไปหนึ่ง ไปหนึ่งพี่ขอได้ปิดนี่ก่อนเปิดนี่ด้วย เปิดแม่งแล้วกันอ่ะปึ๊บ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 โอ้โหคือแบบมีแต่ตัวอย่างเงี้ยอีก2รอบอ่ะถ้าไม่ได้พี่พอละ ไปหาซื้อฮิวดีกว่าเปิ๊บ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 โอ้โหโคตรเกลือแม่งถ้าพี่จะเปิดได้ไทนิกนี่คือพี่ต้องเสีย gem ไม่ได้หมดเท่าไหร่วะประมาณ1 billion นี่พอไหม อันนี้ไม่แน่ใจแฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ ผ่านมา1วันคือ PAK ได้กุญแจไอ้นี่มาทุกคน Secret Room มาทั้งหมด11ดอกแล้วก็ได้กุญแจที่เป็นไอ้ VIP มาด้วยที่เป็น Exclusive ทุกคนก็คือกุญแจนี้เราสามารถไปเปิดกล่องไอ้ตรง Trading Plaza ได้มันเป็น chest แบบปกติทุกคนคล้ายๆกับไอ้ตู้ chest อะไรเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งนะอ่ะรวมออมา19อันเดี๋ยวค่อยไปทุกคน Trading Plaza ยังไงก็ต้องได้ไปอยู่แล้วแหละ Secret Room ก่อนในนี้มีอะไร ดูหน่อยสิ ฮะให้เลือกเหรอว่าจะเอาไข่ใบไหนเปิบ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 มันก็ไม่มีฮิวสักตัวพี่เอ้ยมีแค่นี้อ๋อมีโอกาสได้ฮิวเลือกแค่ฟองเดียวเท่านั้น <laughs> ทำไงต่อเนี่ยมันอ๋อโอ้มา มันก็เหมือนกันหมดเปล่าวะเดี๋ยวนะต้องหาสีที่มันแปลกแปลกตาอันนี้นี่สีนี้สี เปิบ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 โอ้โหเกลือ แม่งทุกฟองมันก็ไม่มีฮิวบอกว่าดูดิ พี่ว่าเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันไป Trading Plaza ดีกว่าทุกคนไปแป๊บหนึ่งก่อนไปขออนุญาต claim gem ก่อนเคมมาอ๋อแล้วเนี่ยทุกคนVIP มีไทนิกไอ้เจ้า elephant หนึ่งตัวกับ ฮิวเหรอ พี่มีทั้งหมดกี่ดอกนะตอนนี้จำไม่ได้มีทั้งหมดกี่ดอกครับ19ดอกลองเปิดไปเลยแล้วกัน ฮะคือเราต้องซื้อไอ้ VIP ก่อนใช่ไหมจากนั้นเราถึงจะไอ้ได้โอ้โหมันก็เกินไปบ้างเนี่ยแล้วไอ้ game pass VIP นี่มันไม่นับหรอวะเนี่ยมันก็ควรจะนับนะแล้วมันต่างกันตรงไหนวะ โอเคงั้นก็ช่างหัวมันแล้วกันเดี๋ยวพี่เอาไปขายแล้วกันทุกคน ไหนๆก็มันก็ไม่ได้แล้วอะไป Trading Plaza ดีกว่าใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย24 ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมุติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะ จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีฮิวตัวไหนน่าซื้อไหมครับตรงนี้ก็มีเลยเปิดได้ไหม โอ้ต้องซื้อก่อนอ๋อแย่ว่ะอ่ะช่างหัวมันมัสเมโล่ใช่นี้ปะที่มันเอาเข้าใหม่ไม่น่าใช่อันนี้จะ Bucket Bunny ราคา 18M เฮ้ยทำไมราคามันถูกจังเลยวะอ่ะลองไปดูหน่อยสิ 18M จริงเปล่าขอซื้อสัก4ตัววันนี้ดูสิราคา 20แพงอยู่นะ มีร้านอื่นขายไหม ร้านนี้เจ้ามัสเมโล่เฮ้ย 16M หรอเฮ้ย ซื้อเดี๋ยวนี้ไอ้น้อง โอเคเฮ้ยตัวอะไรอะช็อกโกแลต bunny เดี๋ยวนะเอามาจากไหนวะตัวนี้อีสเตอร์2025เฮ้ยตัวอะไรอะราคา21อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันเจ้ามัสเมโล่คิสเนะ ซื้อมา ซื้ออย่างละตัวแล้วกัน2025แฮะแสดงว่าตัวนี้ตัวใหม่ทุกคนเจ้าช็อกโกแลตแต่ว่ามาจากไหนอะไม่แน่ใจแฮะอ่ะซื้อมา แล้วก็ขาด1ตัวมีตัวไหนไหม ที่เพิ่มอันนี้ไม่เอาเจ้าคิสเนะงั้นพี่ซื้อเจ้า bunny สักตัวนึงแล้วกันอ่ะ โอเคเรียบร้อย อ่ะไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า ไปอ่ะเงินก้อนที่นี้คือพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดประมาณ4ตัวใช่ไหมเอาขึ้นมาเลยครับเจ้า bunny 2ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวแล้วก็เจ้ามัสเมลโล่1ตัว อ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะฮะ สุ่มไม่ได้ฮะ